เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มีคำสั่งให้จัดตั้งกองพันทหารปืนใหญ่ที่แปด กรมทหารปืนใหญ่ที่สามขึ้น มีสำนักงานชั่วคราว ณ กองพันทหารปืนใหญ่ที่สาม ค่ายสุรนารี อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา โดยมีพันโทวิชิตบุญโปร่ง เป็นผู้บังคับกองพันท่านแรก และได้รับพระราชทานธงชัยเฉลิมพล จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้า เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ณ พระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ต่อมาได้เคลื่อนย้ายกำลังพลและยุทโธปกรณ์เข้าที่ตั้งปกติถาวร ณ ค่ายศรีหราชเดโชชัย อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น เมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด กองพันทหารปืนใหญ่ที่แปด ใช้อัตราการจัดและยุทโธปกรณ์หมายเลข หกขีดสองห้า กองพันทหารปืนใหญ่ ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร ภารกิจ ทำหน้าที่เป็นปืนใหญ่ช่วยโดยตรงต่อกรมทหารราบ และเพิ่มเติมกำลังยิงให้แก่หน่วยทหารปืนใหญ่สนามอื่นๆ การปฏิบัติงานที่ผ่านมา หน่วยได้ให้ความสำคัญในการเตรียมความพร้อมด้านกำลังพล อาวุธ ยุทโธปกรณ์ ให้มีความพร้อมรบตามภารกิจหลักห้าประการ ที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติการจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาตรา แปด โดยมีผลการปฏิบัติงานที่สำคัญ ดังนี้ การป้องกันประเทศ หน่วยมีเกียรติประวัติในการรบที่สำคัญ ในห้วงวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ถึงวันที่ หก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า จัดกำลังหนึ่งกองร้อยปืนใหญ่สนาม ออกปฏิบัติราชการสนาม ในพื้นที่ชายแดน เข้าที่ตั้งยิง ฐานยิงวัฒนชัย ยิงสนับสนุนหน่วยดำเนินกลยุทธ์ในสมรภูมิยุทธการ เนิน ห้าสามแปด ช่องโอบก อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ ตามแผนไพลีพิฆาตอย่างห้าวหาญ การพัฒนาประเทศและภารกิจที่ไม่ใช่สงคราม ดำเนินการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม และการบรรเทาสาธารณภัย โดยการจัดหนึ่งกองร้อยบรรเทาสาธารณภัย ช่วยเหลือประชาชนที่ประสบความเดือดร้อนจากภัยธรรมชาติ เช่น การช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย การซ่อมแซมบ้านเรือนที่เสียหายจากวาตภัย การแจกจ่ายน้ำช่วยเหลือภัยแล้งเป็นต้นในการปฏิบัติงาน กองพันทหารปืนใหญ่ที่แปด กรมทหารปืนใหญ่ที่สาม ตั้งปณิธาน มุ่งมั่นที่จะพัฒนาการฝึก ให้มีความก้าวหน้า มีความพร้อมทุกระดับ และพร้อมปฏิบัติทุกภารกิจที่ได้รับมอบหมาย อีกทั้งเสริมสร้างกำลังใจ และดูแลเอาใจใส่สภาพความเป็นอยู่ของกำลังพลและครอบครัวอย่างใกล้ชิด เพื่อให้กองทัพบกมีความเข้มแข็ง ประเทศชาติมั่นคงสถาพรสืบไป กระสุนปืนใหญ่ของไทยตกที่ไหน นั่นคือถิ่นไทย เพราะเราคือราชาแห่งสนามรบแห่งกองทัพบกไทย